หนุ่ม ได้อยู่บ่ ได้บ่
ได้แล้ว หลายเลย
ฮะ หมานบ่
หมานเนาะ
ไหนมาเบิ่งดู
มาดูปูนะครับ
ปู ปู ไหน
ปูนะครับ
ไปจักคน
ไปคนเดียวนี่แหละ
คนเดียวนะ โอ้ สุดยอดเลย เสียบอุ้ม อู้ มีตัวใหญ่เลย
ดูนะครับ ดูกล้ามก่อนนะครับ
ดูกล้ามนะครับ โอ้ shit man แม่งตัวใหญ่ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย โอ้ย ยิงมาตาย เฮ้ย เหี้ย
อ๋อ เกี่ยวกาด
โอ้ย เกี่ยวกาดเลย โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย เหี้ย เอามาได้เหรอ
ผมว่าไงก่อนแม่งเกี่ยวกาดเรือ
ไอ้โอ้ย
หมอหน่อย จับ
หนึ่ง สอง
หมกไงเดี๋ยวซ้ำฝ่ามือมา
แม่งตัวใหญ่เลยวะ
โอ้ย
ดูดีครับ
โอ้ย เนื้อแน่นเนี่ย
<laughs> เอาใส่ไว้
เจ็ดตัวเนาะ ตัวสุดท้าย
โอ้ ตัวใหญ่เลยวะ แม่งเกือบกัดมือ โอ้ มีหอดปลา
โอ้ ปลานิลติดนี่มานำ
โอ้ เดี๋ยวเทใส่อันนี้ให้เบิ่งครับผม
เดี๋ยวเอามา
ลงแบบเพียวๆเนี่ยแหละ บ่มีเวลาตัดเลยช่วงนี้
เดี๋ยวผมโทรไปมา
เทใส่หม้อเลยวะ มันจะหลุดบ่วะ หลุดอยู่แล้ว กระถังเท่าเลยวะ
ถังในขาวนี่
ไปล้างกัน ตัวเป็นไงเลยวะ
ไงวะ บ้านปูเนื้อบ้านเฮาแล้ว ดำปื้ดเนาะ
เนื้อโคตรหวานเลย นี่จะเทลงให้เบิ่งนะครับ
โอ้โห
โอ้ย shit นะ มีแต่บิ๊กบิ๊ก โอ้ ตัวใหญ่นี่มันขี้โกง มันกัดเขาเจ้า เกือบกัดข่อยเว้ย
เออ
นี่ มันตัวใหญ่วะ
ดึงว่าอันนั้นดึงเนาะ
ปูลูกผสมเนี่ยนะ
เสียงดัง
ปูม้าผสม คล้ายๆ ปูน้ำกร่อยเนาะ
ฮอดปลานิล
มีฮอดปลานิล ได้ฮอดปลานิลวะ แน่นอนนะ โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ไปแค่ชั่วโมงเดียววะนี่
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงวะ บ่ได้ไปตกอยู่ทะเลคือแต่ก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิ
ฝนกำลังตก ฝนกำลังลงเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวฝนตก น้ำขุ่นๆ
เดี๋ยว
ทะเลออก
คลิปหน้านี่เดี๋ยวไปตกเนี่ยละ หม่องที่ละเพิ่นไปตกเนี่ยแหละ มีเป้าหมายหม่องใหม่แล้ว มีหมายใหม่แล้ว มีหมายใหม่ <coughs> โอ้ นี่แน่นๆ เลย
เป็นไง
เออ โอ้โห สุดยอดเลยครับ <coughs> ฝีมือเชฟอุ้ม
เป็นไงครับ
นะจ๊ะ
มาวะ มาวะ
มาว่ะ แน่นอน แน่นอน นะ ฝากนะ ฝากช่องผมนะ
ติดตาม YouTube TAKKY JAA Channel ด้วยนะครับ
โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปตกปูใช่ป่ะ
ครับ ใช่
โอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ เอาแบบ
โยไปฝากหัวหน้าวัดตัวนี้ว่าวะ เอาไหมวะ
เออ
เอาไปฝากไว้ตัวนี้วะ
เออ ดูดิ อุ้ย สุดยอด
เดี๋ยวเราใส่นะ ใส่ตะกร้าเสี่ยดอนนะ
ตะกร้าเสี่ยดอน เอาไว้ในถังก่อน เดี๋ยวออกไปค่อยอันนี้ก็ได้
สดๆ เลย
สุดยอดเลย นี่ เบิ่งอีกเทื่อนึง คล้ายๆ ปูม้านะ แต่มันก็ปูม้าแหละ แต่ว่าคนละปูม้าน้ำกร่อย
ปูผสมน้ำกร่อยวะ ถ้าปูทะเลมันจะออกสีฟ้าๆ เลย
ครับ มันเซิ่งกันนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ย เพิ่งไปตกมาสดๆ ร้อนๆ เลย วันนี้วันที่ไหน วันที่ 3 บ่
ไงครับ
วันที่ 3 นี่แหละ ลงให้เลยนี่ ถ่ายลงเลย บ่ต้องตัดเลย
มาว่ะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ฝนรินเลย เม็ดบักแง่เลย